1 นาทีกับกปถ.สะดวกมากเลยนะคะ แค่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถชำระภาษีรถประจำปีได้ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax ค่ะ รถยนต์อายุเกิน 7 ปี รถจักรยานยนต์อายุเกิน 5 ปี ต้องนำรถตรวจสภาพกับตรอ.ก่อน จากนั้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax ลงทะเบียนกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน กดเมนูชำระภาษีรถ เลือกชำระภาษีรถ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน หรือเลขทะเบียนนิติบุคคลผู้ครอบครองรถ เลือกประเภทรถ กรอกเลขทะเบียนรถ กรอกข้อมูลกรมธรรม์ประกันภัย เลือกรับเครื่องหมายการเสียภาษีรถ กดชำระภาษีรถผ่าน e-banking แค่มีแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax อยู่ที่ไหนก็ชำระภาษีรถประจำปีได้ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม